ยินดีต้อนรับสู่ช่อง New Auto World แหล่งรวมข้อมูลลึกรอบด้านเกี่ยวกับยานยนต์แห่งอนาคต วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับตำนานที่หวนกลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า นี่คือ M แปด Greyhound ยานเกราะล้อยางที่เคยสร้างชื่อเสียงในสงครามโลกครั้งที่ สอง และในเวอร์ชันล่าสุดนี้ได้รับการออกแบบใหม่หมดจดเพื่อรองรับการรบยุคใหม่ M แปด Greyhound รุ่นดั้งเดิมคือยานเกราะลาดตระเวนของสหรัฐอเมริกา ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความเร็วและความคล่องตัวใช้งานอย่างแพร่หลายในสนามรบยุโรป แต่เวลากว่า แปดสิบ ปีต่อมารุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้พัฒนาขึ้นมาอย่างล้ำสมัยไม่ใช่แค่การอัปเกรดแต่เป็นการพลิกโฉมยานยนต์สงครามใหม่ทั้งหมด ที่รวมเอาเทคโนโลยีล่าสุดเข้ามาไว้ในโครงสร้างคลาสสิก M แปด Greyhound สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบเพื่อความยืดหยุ่นและความอยู่รอดในสนามรบ โดยยังคงใช้โครงสร้างแบบล้อยาง เพื่อเน้นการเคลื่อนที่รวดเร็ว แต่ได้เพิ่มระบบขับเคลื่อนไฮบริดไฟฟ้าเข้ามาทำให้เครื่องยนต์เงียบลงประหยัดพลังงานและลดสัญญาณความร้อนซึ่งมีผลต่อการตรวจจับจากข้าศึก ความเร็วสูงสุดมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และระยะปฏิบัติการมากกว่า แปดร้อย กิโลเมตร ทำให้สามารถใช้งานได้ในทุกภูมิประเทศ ในส่วนของเกราะนั้น M แปด เวอร์ชันใหม่นี้มีระบบเกราะแบบ modular ที่สามารถเปลี่ยนแปลงตามลักษณะของภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจลาดตระเวนเร็วหรือการรบในพื้นที่เมืองที่อันตรายยานคันนี้ก็สามารถปรับเกราะให้เหมาะสมได้ทันที นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันแบบ Active ที่สามารถยิงสกัดจรวดหรืออาวุธนำวิถีที่มุ่งเป้ามายังตัวรถได้ก่อนจะเข้าถึง เปรียบเสมือนเกราะล่องหนของยุคใหม่ ภายในห้องควบคุมได้รับการออกแบบให้เป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ด้วยระบบดิจิทัลทั้งหมด หน้าจอสัมผัสความละเอียดสูงระบบแสดงผลเสมือนจริงและ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์สถานการณ์แบบเรียลไทม์ ช่วยให้ลูกเรือมีมุมมองรอบตัวและตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วระบบสามารถใช้งานทั้งแบบมีคนขับและไร้คนขับ เหมาะสำหรับภารกิจเสี่ยงสูงในเขตสงคราม ในด้านอาวุธ M แปด Greyhound สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมป้อมปืนควบคุมระยะไกลพร้อมปืนอัตโนมัติขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ปืนกลร่วมและระบบมิสไซล์ต่อต้านรถถังความแม่นยำสูงและสามารถยิงเป้าหมายขณะเคลื่อนที่ได้ รวมถึงระบบกล้องอินฟราเรดเพื่อการมองเห็นกลางคืนที่ชัดเจน ยานเกราะคันนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับกองกำลังอื่นแบบเรียลไทม์ผ่านเครือข่ายดิจิทัลขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นโดรนหน่วยภาคพื้นหรือศูนย์บัญชาการยานสามารถรับส่งข้อมูลและภาพสด ทำให้การวางแผนกลยุทธ์มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เหมาะกับสงครามยุคใหม่ที่ต้องอาศัยความร่วมมือแบบหลายมิติ ระบบช่วงล่างและการควบคุมก็ถูกพัฒนาให้ปรับตัวกับสภาพพื้นดินได้อัตโนมัติ ตั้งแต่ทางขรุขระพื้นลื่นไปจนถึงถนนในเมืองรวมถึงมีความสามารถในการลอยน้ำข้ามแม่น้ำหรือลำธารเล็กๆได้โดยไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพิ่มศักยภาพในการเคลื่อนพลอย่างมาก ในด้านการบำรุงรักษา M แปด Greyhound สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้เน้นความสะดวกและรวดเร็ว ชิ้นส่วนสำคัญเป็นแบบ modular ถอดเปลี่ยนง่าย และมีระบบวิเคราะห์ปัญหาล่วงหน้า ช่วยลดเวลาในการซ่อมบำรุงและเพิ่มความพร้อมรบในทุกสถานการณ์ การกลับมาของ M แปด Greyhound ในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่เพียงการนำตำนานกลับมาอีกครั้ง แต่เป็นการประกาศศักดาแห่งอนาคตของยานเกราะลาดตระเวน ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีระดับสูง ความเร็วปัญญาประดิษฐ์และการเชื่อมต่ออัจฉริยะทั้งหมดนี้ถูกรวมไว้ในยานคันเดียว พร้อมลุยในทุกสนามรบไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายภูเขาหรือเมืองใหญ่ ขอบคุณที่ติดตามชมช่อง New Auto World หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวสุดลึกจากโลกยานยนต์ทั้งทหารและพลเรือน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป